วันนี้ครับทางกรมราชทัณฑ์นะครับได้จัดแถลงข่าวขึ้นก็ชี้แจงไทม์ไลน์ไล่ตั้งแต่เมื่อวานนี้วันที่บุ้งเสียชีวิตตั้งแต่หกโมงเช้าเลยนะครับก็พยายามไล่เรียงว่าเกิดอะไรขึ้นเริ่มจากวูบก่อนหลังจากนั้นสัญญาณชีพหายไปพยายามปั๊มหัวใจไล่เรียงมาเรื่อยๆจนถึงโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ก็มีการชี้แจงรายละเอียดก็เหมือนจะไม่มีปัญหาอะไรแต่ปรากฏว่ามันเริ่มมีปัญหาช่วงท้ายๆนี่แหละฮะเพราะว่ามีการชี้แจงที่ค่อนข้างขัดกันครับระหว่างผู้อำนวยการโรงพยาบาลของราชทัณฑ์กับผู้ตรวจราชการของกรมราชทัณฑ์
อ๋อ แถลงคนละที
ชี้แจงคนละทีแต่ชี้แจงไม่เหมือนกันฮะอย่างเช่นยกตัวอย่าง
อืม
นะ มีการปั๊มหัวใจก่อนที่จะเคลื่อนย้ายหรือเปล่าระหว่างเคลื่อนย้ายได้ปั๊มไหมหรือหรือปั๊มก่อนหรือไม่ได้ปั๊มเลย จนมาปั๊มทีหลังหรือแม้กระทั่งตอนที่เกิดเหตุเนี่ยสรุปแล้วตะวันที่นอนอยู่ห้องเดียวกัน ตกลงหลับ หรือว่าวัดความดันอยู่หรือว่ายังไงกันแน่
แล้วหรือว่าตกลงใครไปเข้าห้องน้ำกันแน่
ใช่ฮะมัน
ยังสับสน
มันมีหลายประเด็นมากที่มันชี้แจงแล้วมันไม่เหมือนกันทั้งทั้งที่แถลงข่าวพร้อมกัน
อืม
เราไปฟังบางช่วงบางตอนนะครับเอาเบื้องต้นจากผู้อำนวยการทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ก่อนครับ
สรุปแล้วแล้วปั๊มหัวใจตรงที่เตียงนอนหรือว่าไปปั๊มหัวใจห้องอื่น
ใช่ค่ะมันต้องทราบสิคะอันเนี้ย
ไปนอนของน้องบุ้งอ่ะ
ปั๊มหัวใจที่
เอาง่ายๆ
ปั๊มหัวใจที่ที่บริเวณที่เกิดเหตุแล้วก็ลงไปเขาก็พยุงลงไปปั๊มหัวใจข้างล่างต่อในห้องที่เป็นห้อง ห้องรักษาพยาบาล
แล้วคนที่ปั๊มหัวใจคนแรกนี่เดี๋ยวครับคนที่ปั๊มหัวใจคนแรกนี่คือใครฮะ
พยุงเหรอคะ
อสรจครับท่าน
หลังจากนั้นถึงปั๊มตอนที่ปั๊มเนี่ยจริงๆแล้วผู้ป่วยนะมันชีพจรหยุดเต้นหรืออะไรต่างมีการชักเลยควรจะเรียกคนมาปั๊มต่อเนื่องซึ่งการหลักการของ ซี พี อาร์ เนี่ยมันต้องปั๊มต่อเนื่องจนผู้ป่วยมีสัญญาณชีพมีการหิ้วเดินลงไปอย่างนี้มันก็ขาดช่วงเลย
ผมอาจจะ
แล้วฉีด
ผมว่า
อะดรีนาลีนตรงไหนอะฮะ
คือคือคืออันนี้นะฮะขอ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 อภัยนะผมเห็นจากกล้องนะฮะจากกล้องแค่ตรงนั้นเองแต่ว่าในเอกสารเนี่ยซึ่งนะหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีการบันทึกไว้ตลอด อันนี้ขอให้เป็นรายละเอียดแล้วกันนะครับแต่ว่ามีการช่วยชีวิตทันทีครับผม
คืออันนี้เป็นประเด็นแรกที่นักข่าวจี้ถามแล้วดูเหมือนว่าได้ข้อมูลที่สับสนนะครับเพราะว่าทางนายแพทย์พงษ์พักอาริยาภินันท์ผู้อำนวยการทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ยท่านชี้แจงว่า มันมีการ ปั๊มหัวใจนะครับ ซี พี อาร์
อืม
นะครับแล้วก็มีการพยุงบุ้งไปยังห้องรักษาพยาบาลด้านล่าง ซึ่งตรงนี้เนี่ยแหละฮะทำให้ผู้สื่อข่าวก็ก็ถามต่อจี้ถามทันทีว่าอ้าว ก็แปลว่ามีการ ซี พี อาร์ ก่อนแล้วย้ายมาข้างล่างอย่างนี้การ ซี พี อาร์ มันขาดช่วงหรือเปล่า นี่แหละฮะ
อืม
ก็เลยถูกถามไปนายแพทย์พงษ์พักก็ตอบกลับมาว่า เห็นแต่จากกล้องวงจรปิดในจุดที่เกิดเหตุไม่ได้เห็นภาพขณะเคลื่อนย้าย แต่ก็ยืนยันว่ามีการช่วยชีวิตทันที
ไม่รู้ว่าตอนเคลื่อนย้ายเนี่ยคือซีพีอาร์ไปด้วยหรือเปล่า
อาจจะปั๊มไปด้วยก็ได้ อ่า
อ่า
คือท่านก็ไม่ได้ยืนยันในส่วนนี้แต่ก็ย้ำแค่ว่ามีการช่วยชีวิตทันที
อืม
สาเหตุที่มีการพยุงเคลื่อนย้ายตัวบุ้งไปอีกห้องได้ หมอพงษ์พักชี้แจงว่าในเอกสารรายงานของเจ้าหน้าที่แจ้งว่าตอนนั้นบุ้งเนี่ยยังมีชีพจรอ่อนๆซึ่งขัดแย้งกับที่ตัวเองพูดไว้ตอนต้นของการแถลงข่าว
อืม
ว่าตอนนั้นน่ะไม่พบสัญญาณชีพของบุ้งก็เลยต้องปั๊มหัวใจ
เออ
สรุป สรุปที่ปั๊มเพราะว่ามันมันไม่มีหรือว่าเพราะมันอ่อน นะฮะเพราะตอนแรกบอกว่า ไม่มีสัญญาณชีพเลย ซี พี อาร์ และฉีดยากระตุ้นหัวใจด้วยซ้ำเอาลองไปฟังท่อนนี้ดูครับ
แพทย์เข้าไปประเมินดูก็ พบว่าสัญญาณชีพไม่มีก็เลยก็เลยช่วยชีวิตทันทีครับ ก็ปั๊มต่อเนื่องจนไปถึงโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ครับ
ที่บอกว่าหมอบอกปั๊มครั้งแรกที่เตียงนอนของคุณบุ้งอ่ะ ขึ้นไหมตอนนั้นอ่ะชีพจรมียัง
ผมอาจจะจำคลาดเคลื่อนตรงนิดนิดนึงครับคือตอนแรกที่เขาบันทึกไว้ในในในเอกสารตอนแรกเขาบอกว่ายังมียังมีชีพจรอ่อนอยู่เขาเลย อาจจะพยุง ช่วยกันพยุงลงไปข้างล่างไปอยู่ในห้องที่มันเหมาะสมกับการให้การพยาบาล
มันผิดหลักการไหมน่ะการที่คนมันยังไม่ฟื้นน่ะแล้วคุณพยุงเลยอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใส่เปลด้วยพยุงใส่ปีกอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อันนี้ อันนี้ไม่ได้ดูต่อเนื่องไปไปถึงนั้นนะเพราะกล้องมันอยู่แค่ตรงนั้นฮะ
เนี่ยฮะ คือประเด็นแรกก็คืออ้าวตอนแรกบอกสัญญาณชีพไม่มี แต่พออีกท่อนหนึ่งบอกว่าชีพจรอ่อน แล้วประเด็นก็คือเนี่ยฮะสรุปช่วงที่เคลื่อนย้ายเนี่ยเอ๊ะสรุปยังไง
อืมใช้ใช้เปลไหมหรือพยุงไป
เออ เออท่านก็บอกแค่ว่ากล้องมันมีแค่นั้นแต่ประเด็นคือท่านมางานแถลงข่าวนะนักข่าวก็โอเค
อืม อืม
โอเคละท่านไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ท่านเห็นจากกล้องแต่ท่านก็ต้องถาม เจ้าหน้าที่หรือเปล่าเพราะท่านเป็นโรงเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลนะและท่านจะมาแถลงข่าวให้นักข่าวฟังเนี่ยนักข่าวก็คาดหวัง ที่จะทราบรายละเอียดทั้งหมดนะครับแต่ทีนี้ท่านก็บอกว่าท่านเห็นแค่ในกล้อง
เชิญที่รับชมผ่านทาง
นอกจากนี้ฮะมันยังมีเหตุการณ์ที่ พูดไม่ตรงกันอีก ระหว่างตัวผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชทัณฑ์แล้วก็นายแพทย์สมภพสังคุดแก้วผู้ตรวจราชการกรมราชทัณฑ์ เรื่องของการวูบหมดสติ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยบอกว่าตอนที่บุ้งวูบหมดสติ นะครับ ตะวัน
กลางสำหรับบุ้งก็
ตัวตุลานนท์นักกิจกรรมที่รักษาตัวในห้องพักเดียวกันเนี่ยตกลงทำอะไรอยู่เพราะเขานอนอยู่ด้วยกัน
เป็นไปตาม ทุกคนได้รับเลยค่ะก็คือน้อง ไปเรียนที่นี่
เห็นเหตุการณ์ไหม
แล้วก็
ตอนแรกเนี่ยมีการให้ข้อมูลว่าตอนเช้า ก่อนที่จะเกิดเหตุขึ้น บุ้งลุกไปเข้าห้องน้ำ แล้วก็คุยกับตะวันว่าปวดท้องไหม แล้วก็กลับมานอนข้างกัน ในตอนแรก บุ้งไปห้องน้ำนะแต่ตอนหลังกลับบอกว่าตะวันเป็นคนไปเข้าห้องน้ำ และบุ้งนอนอยู่ที่เตียง
อืม
มันไม่ตรงกันฮะ แล้วต่อมาผอ.โรงพยาบาลราชทัณฑ์บอกว่าขณะเกิดเหตุตะวันน่ะหลับอยู่ เหมือนไม่รู้ตะวันหลับอยู่ตอนตอนบุ้งเขาชัก
อืม
แต่เมื่อผู้สื่อข่าวย้ำอีกทีกับผู้ตรวจผู้ตรวจราชการกรมราชทัณฑ์ ท่านกลับให้ข้อมูลว่า ตะวันน่ะวัดความดันอยู่ สรุปหลับหรือรับความวัดความดัน
อ๋อ ตอนที่กระตุกชักแล้วนะ
ตอนที่กระตุกตอนชัก
เออ
ส่วนเรื่องที่ว่าใครเป็นคนไปเข้าห้องน้ำ ก็ยอมรับว่าข้อมูลส่วนนี้ไม่ชัดเจนนะ
น้องบุ้งก็ ก็ยกแขนที่วัดความดันอะไรปกติพูดคุยกับคนที่วัดความดัน
แล้วคือหลังจากนั้น
หลังจากนั้นก็ผ่านอีกสักนาทีสองนาทีน้องเขาก็ กระตุกขึ้นมา เป็นเป็นเป็นฉับพลัน
กระตุกขึ้นมาหลังจากวัดความดัน
คือวัดความดันเสร็จแล้ว
อ่าฮะแต่แต่ว่าตอนนั้นน้องเขาน้องตะวันก็นอนอยู่ด้วยกันแต่หลับหรือยังไงคะ
น้องเขาหลับอยู่ครับ
คือเขาอยู่น่าจะอยู่นอนอยู่บนเตียงเนี่ยแล้วก็มีการวัดความดันโดยอสรจนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยซึ่งน้องทันตะวันก็บอกว่าก็ ก็ ก็ ว่าอะไรก็หมดมีการชักกระตุกหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แน่นิ่งไปอย่างเงี้ยนะครับ
บอกน้องนอนน้องหลับอยู่น้องตะวันหลับ
น้องตะวันเนาะไม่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 เขาเขาก็วัดวัดด้วยกันทั้งคู่นะครับตอนในช่วงนั้นนะครับ
เนี่ยฮะ ก็งงๆไปหมดตอนแรกบอกผอ.โรงพยาบาลราชทัณฑ์บอกน้องเขาหลับตะวันน่ะหลับ แต่ผู้ตรวจราชการกรมราชทัณฑ์บอกตะวันก็วัดความดันด้วยกัน โดยการให้ข้อมูลของผู้แถลงข่าวที่ไม่ตรงกันทำให้นักข่าวเนี่ยก็ตั้งคำถามนะครับแล้วก็สะท้อนว่า มันจะทำให้คนที่รับฟังการแถลงข่าวเขาสับสนหรือเปล่า ผู้ตรวจราชการกรมราชทัณฑ์จึงบอกว่าประเด็นคำถามที่สื่อมวลชนตั้งคำถามเนี่ยมันลึกเกินไป มันลึกเกินไป นะฮะ
อืม
ทำให้บรรยากาศช่วงหนึ่งก็มีการโต้ตอบกับสื่อด้วย สื่อก็พยายามบอกนี่ไม่ได้ตั้งคำถามลึกเลยนะ ก็แค่ถามว่าไอ้อย่างประเด็นอย่างที่เราตั้งเอาไว้ ว่าการย้ายห้องเนี่ยคุณใช้เปลใช้เตียงหรือพยุงหรือยังไง
คือถามย้อนในสิ่งที่ที่ท่านพูดไปแล้วด้วยนะ
ก็อยากรู้รายละเอียดอ่ะ ใช่
คือก่อนหน้านี้ท่านพูดไปแล้ว
เออ
อ่าแล้วก็ถามย้ำว่าตกลงไง พอถามย้ำปุ๊บ มันเลยกลายเป็นไม่ตรงกัน
ใช่แล้วบางเรื่องเนี่ยเราก็ไม่ได้อยากถามย้ำหรอกท่านนั่นแหละพูดขัดแย้งกันเองด้วยซ้ำมันก็เลยต้องถามซ้ำกันมาอีกทีนะครับ
อืม เออ
แล้วจังหวะหนึ่งฮะผู้ตรวจราชการกรมราชทัณฑ์หันไปคุยกับผอ.โรงพยาบาลราชทัณฑ์ ว่าท่านอาจจะสับสนในคำถาม และไม่เข้าใจจึงไม่สามารถลงลึกในรายละเอียดได้ โดยผู้ตรวจราชการกรมราชทัณฑ์ยืนยันว่าการแถลงข่าวที่พูดไม่ตรงกันไม่ใช่ความพยายามบิดเบือนข้อเท็จจริงทุกอย่างโปร่งใส ได้ดำเนินการตามมาตรฐานการกู้ชีพทั้งหมดและเป็นไปตามจรรยาบรรณของแพทย์ครับ
คือประเด็นคำถามตรงนั้นมันเป็นการ เป็นการลงรายละเอียดลึกจนเกินไปนะครับว่า จะต้องให้การรักษาเช่น เปลี่ยนย้ายจากนี้ไปตรงนั้นตรงนี้จะให้ฉีดไออะดรีนาลีนโดยแพทย์หรืออะไรพยาบาลตรงนั้นมันผมคิดว่า มันเป็นคำถามที่ที่ลงลึกในรายละเอียดจนเกินไปนะครับ
แต่มัน
ผมขอ
ไม่ไม่
ก็ให้
ก็
ลึกเกินไปหรอกค่ะท่านคะนี่น่าจะเป็นลักษณะกายภาพ
สังคมเคลือบแคลงแต่ก็ให้สังคมหายความเคลือบแคลงสงสัยไม่ใช่เหรอครับไม่ใช่เป็นคำถามลึกท่านจะตอบไม่ตอบเรื่องของท่าน
ครับ ครับ
แต่เมื่อนักข่าวถามแล้วมันเป็นความเคลือบแคลงของสังคมเนี่ยมันก็ควรที่จะตอบ
ครับ แต่ก็ก็ก็ตอบได้ว่ายืนยันนะครับว่า
แต่แต่นี่มีการตอบ มีการตอบแล้วนะท่านผู้ตรวจแต่ปรากฏว่าการตอบเนี่ยมันสับสนกันของผู้ตอบ
ครับ
มันไม่ได้เป็นเป็นการถามลึกของผู้สื่อข่าวนะแต่ผู้ตอบสับสนกันอยู่นะตอนนี้
เพราะว่าท่านทั้งสองคนเนี่ยค่ะตอนนี้ยังตอบตอบคำถามไม่ตรงกันนะคะก็เลยเกิดการสับสน
ให้การไม่ตรงกันนะ
ครับคือในเรื่องของการการรักษาการอะไรนะครับก็จะเป็นเรื่องของของแพทย์ที่รับผิดชอบในโรงพยาบาลนั้นนะครับ ส่วน ในการตอบคำถามน้องก็อาจจะ ยังยังสับสนในคำถามหรือ หรือยังยัง ไม่ไม่ไม่เข้าใจ
เนี่ยแหละฮะ ก็ตามนั้นฮะสรุปไม่รู้ใครงงใครไม่เข้าใจกันแน่นะครับเอาเป็นว่าข้อมูลมันยังไม่ชัดเจน ส่วนไทม์ไลน์การรักษาตัวบุ้งก่อนเสียชีวิตนะครับผู้ตรวจราชการกรมราชทัณฑ์ก็ไล่เรียงเหตุการณ์ว่ากรมราชทัณฑ์ได้รับตัวบุ้งมาควบคุมตัวไว้ที่ทัณฑสถานหญิงกลางตั้งแต่ ยี่สิบหก มกราคม ตอนนั้นบุ้งเนี่ยเขาอดอาหารอยู่แล้วซึ่งทัณฑสถานหญิงกลางก็เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดเพราะพบว่าอ่อนเพลียจากภาวะอดอาหารก็เลยส่งตัวไปที่โรงพยาบาลทัณฑสถานหญิงกลาง จากนั้นครับ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ถึง แปด มีนาคมก็ส่งตัวเข้ารับการรักษาที่ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์จากอาการอ่อนเพลีย จากนั้น แปด มีนาคมถึง สี่ เมษายนร่วมๆหนึ่งเดือนได้ย้ายตัวบุ้งไปรักษาโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ อันนี้ไปรักษาอยู่ที่นั่นถึง ยี่สิบเจ็ด วัน จนกระทั่ง สี่ เมษายน แพทย์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ก็ทำหนังสือส่งตัวบุ้งกลับมารักษาที่ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์เพราะเห็นว่าโรงพยาบาลราชทัณฑ์สามารถรักษาต่อได้ หลังจากที่บุ้งกลับมาจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติแล้วก็รับประทานอาหารได้บ้างตามลำดับ แต่ปฏิเสธการรับสารอาหารยาบำรุงเลือดต่างๆทางโรงพยาบาลราชทัณฑ์ได้จัดให้พักในห้องผู้ป่วยรวมที่มีตะวันเพื่อนสนิทพักอยู่ด้วย ยืนยันว่าแพทย์และพยาบาลเฝ้าตรวจรักษาอาการอยู่ตลอด ขณะนั้นพบว่าบุ้งรู้สึกตัวดีมีอาการภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำ จนกระทั่งเช้าวันเกิดเหตุก็คือ สิบสี่ พฤษภาคม หกนาฬิกาสิบนาทีถึง หกนาฬิกายี่สิบนาที จู่ๆบุ้งก็วูบหมดสติโดยไม่มีสัญญาณใดๆมาก่อนและเสียชีวิตในเวลาต่อมา ส่วนอาการของตะวันและแฟรงค์นักเคลื่อนไหวอีกสองคนที่ก่อนหน้านี้ก็ประกาศอดอาหารและยังอยู่ในโรงพยาบาลผู้ตรวจราชการกรมราชทัณฑ์ยืนยันว่าทั้งคู่แข็งแรงดีและกลับมากินอาหารตามปกติแล้วแฟรงค์สามารถกินอาหารได้มากขึ้นและเดินได้ส่วนทานตะวันยังเครียดและซึมเศร้าและกลับมารับประทานอาหารได้น้อยซึ่งโรงพยาบาลราชทัณฑ์ได้ส่งจิตแพทย์เข้าไปดูแลอย่างใกล้ชิดแล้ว
อืม คงต้องดูแลกันอย่างต่อเนื่องแต่ทีนี้แน่นอนแล้วครับคือข่าวมันออกตั้งแต่เมื่อวาน
ครับ เออ
อย่างที่เราทราบกันนะฮะช่วงสายๆว่า ทางด้านของบุ้งเนี่ยหัวใจหยุดเต้นตอนแรกข่าวมาแบบนี้ตอนแรกที่มีข่าวออกมาว่าบุ้งหัวใจหยุดเต้นเนี่ยเมื่อวานนี้ท่านนายกเนี่ยก็ฝากไปยังทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมรอบหนึ่งแล้วพันตำรวจเอกทวีสอดส่องบอกว่าให้ไปจัดการดูแลให้ถึงที่สุด
อืม
นะครับ ก็ยอมรับว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
ครับ
แล้วภายหลังพอมาทราบว่าบุ้งเสียชีวิตล่าสุดนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินก็ได้มีการแสดงความเสียใจนะครับบอกว่าเป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแล้วก็มีการสั่งให้มีการสอบสวนรายละเอียดสาเหตุการเสียชีวิตและท่านเศรษฐาก็บอกว่ายืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย ไปดูนะฮะคุณเศรษฐาทวีสินท่านนายกรัฐมนตรีนะครับล่าสุดก็ได้พูดถึงการเสียชีวิตของบุ้งทะลุวังนะครับว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียใจบอกว่าการสูญเสียเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นก็ขอแสดงความเสียใจไปยังครอบครัวตนมั่นใจว่าเราจะให้ความเป็นธรรมล่าสุดสั่งการไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมแล้วนะครับก็คือพันตำรวจเอกทวีสอดส่องให้มีการสืบสวนสอบสวนรายละเอียดของการเสียชีวิตประกอบกับการใช้หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์พิสูจน์ว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
จริงๆแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจครับนะครับกับการสูญเสียเนี่ยผมว่าไม่มีใครอยากให้มีการสูญเสียเกิดขึ้น นะครับก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยครับนะครับ
อืม
ผมผมมั่นใจครับว่าว่าว่าทางเราให้ความเป็นธรรมนะครับ แล้วก็ เอ่อให้ผมสั่งการให้กระทรวงยุติธรรมให้มีการสืบสวนแล้วก็สอบสวนในในแง่ของรายละเอียดของการเสียชีวิต
อืม
นะครับในในเอาเอาทางด้านนิติเวชศาสตร์มา พิสูจน์ด้วยว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้วก็ผมเข้าใจว่าวันนี้ตอน สิบเอ็ดโมงทาง
และแน่นอนนะครับจากเหตุการณ์นี้สิ่งที่ถูกสะท้อนออกมามากที่สุดจากกลุ่มที่เขาเรียกร้องก็คือสิทธิ์ในการได้รับการประกันตัวจากคดีทางการเมืองที่พวกเขาโดนอยู่นะครับว่าถ้าเขาได้รับสิทธิ์นี้อย่างเป็นธรรมเนี่ยก็คงไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเช่นเดียวกับล่าสุดคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อก็มีการเสนอด้วยเช่นเดียวกัน
อืม
แล้วก็เป็นประเด็นที่หลายคนก็จี้กลับไปยังพรรคเพื่อไทยเหมือนกันที่ก็เคยพูดถึงประเด็นนี้แหละฮะสมัยที่หาเสียงสมัยที่ยังไม่ได้เป็นรัฐบาลก็มีการเรียกร้องไปถึงขั้นปล่อยตัวนักโทษคดีทางการเมืองต่างๆการแก้ไขกฎระเบียบให้ความเป็นธรรมกับนักโทษคดีทางการเมืองประเด็นนี้ท่านนายกก็บอกว่าก็เชื่อว่าประเด็นนี้รัฐมนตรียุติธรรมเนี่ยได้ยินเสียงเรียกร้องมาแล้วคงจะนำไปพิจารณาและเอาไปคุยกันในกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดย้ำว่าต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกคนครับ
มีแนวทางหรือว่ามีการพูดคุยกับทางกระทรวงยุติธรรมเรื่องของการปล่อยตัวหรือว่าเรื่องสิทธิการประกันยังไงไหมคะ
ผมเชื่อว่าเรื่องนี้ทางรัฐมนตรียุติธรรมนะครับได้ยินเสียงเรียกร้องมาแล้วนะครับผมเชื่อว่าเขาก็จะเอาพิจารณาแล้วก็มาพูดคุยกันในกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดครับ
อืม
ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกคนครับ
ท่านนายกคะตอนนี้เริ่มมีการ เรื่องของนโยบายของเพื่อไทยที่จะปล่อยตัวนักโทษคดีหนึ่งหนึ่งสองขึ้นมาค่ะคุณผู้ชมว่าจะมีการพูดคุยเรื่องนี้กันเมื่อไหร่
ส่วนเมื่อถามย้ำว่าตอนนี้เนี่ยมีการไปขุดย้อนแล้วนะแต่สมัยก่อนหน้านี้พรรคเพื่อไทยก็เคยพูดถึงประเด็นนี้
ตอนหาเสียงนะ
ตอนหาเสียงก็เรียกร้องเองมาก่อนว่าให้มีการปล่อยตัวนักโทษคดีการเมือง จนถึงตอนนี้ยังคุยกันเรื่องนี้อยู่หรือเปล่าปรากฏว่าท่านนายกบอกว่ายังไม่มีการพูดคุยกันนะครับ ขณะที่เมื่อเช้านี้ก็มีข่าวว่าคุณทวีสอดส่องรัฐมนตรีเนี่ยเดินทางไปเยี่ยมทางตะวัน แต่ปรากฏว่ายังไม่ได้รับรายงานอย่างเป็นทางการว่าตกลงแล้วท่านได้เดินทางไปเยี่ยมหรือเปล่า
ครับ
อันนี้ก็เสียงสะท้อนล่าสุด
อืม
ท่าทีจากท่านนายกเศรษฐานะฮะ
ครับ อย่างที่บอกครับพอพูดถึงเรื่องนโยบายว่าอยากจะมีการให้ปล่อยตัวนักโทษทางการเมือง
อืม
ทั้งที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยเคยหาเสียงเอาไว้หลายๆคนก็เรียกร้องออกมานะครับทีนี้ครับมันก็มีคำถามว่าและตอนนี้เนี่ยมันมีนักโทษการเมืองที่ถูก คุมขังเอาไว้อยู่ในเรือนจำเนี่ยกี่คนกันแน่ครับจากสถิตินะครับพบว่าปัจจุบันมีผู้ต้องขังคดีการเมืองทั้งที่ยังต่อสู้คดีแล้วก็คดีสิ้นสุดไปแล้วสี่สิบสามคนครับในจำนวนเดือนนี้เนี่ยเกินครึ่งต้องโทษคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะครับ พาไปดูข้อมูลสถิติล่าสุดจนถึง สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือเมื่อวานนี้ นี่เป็นข้อมูลจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนนะครับพบว่าเรือนจำทั่วประเทศครับยังมีผู้ถูกคุมขังในคดีการเมืองอย่างน้อย สี่สิบสาม คน คือจริงๆก่อนหน้านี้ตัวเลขเป็น สี่สิบสี่
อืม
แต่บุ้ง เนติพรเนี่ยเสียชีวิต สี่สิบสี่ ก็เลยกลายเป็น สี่สิบสาม โดยจำนวนผู้ต้องขังทางการเมือง สี่สิบสาม คนนี้ครับมีอยู่ ยี่สิบห้า คนหรือว่าเกินครึ่งเป็นคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ซึ่งจากสถิติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยังไม่มีผู้ต้องขังได้รับอนุญาตให้ประกันตัวจากศาลยกเว้นกรณีที่ถูกคุมขังที่เรือนจำเพื่อรอฟังคำสั่งประกันครั้งแรก เพราะก็มีหลายคนที่ก่อนหน้าเมื่อปีก่อนเนี่ยเคยได้รับการประกันตัวไปแล้วแต่มีการกระทำผิดซ้ำ ก็มีการนะถอนประกันแล้วก็ต้องมาถูกคุมขังอยู่ในตั้งแต่ปีที่แล้วต่อเนื่องจนถึงปีนี้นะครับ และ ถ้าแยกสถิติไปอีกครับ สี่สิบสาม คนที่ถูกคุมขังเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสองกลุ่ม ก็คือผู้ที่ถูกคุมขังระหว่างสู้คดีตรงนี้เนี่ยมี ยี่สิบเจ็ด คนครับประกอบไปด้วยคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง สิบแปด คนคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบหก สอง คนแล้วก็คดีอื่นๆอีกเจ็ดคน ส่วนอีกกลุ่มก็คือการถูกคุมขังในคดีที่สิ้นสุดแล้ว สิบหก คน ประกอบไปด้วยมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เจ็ด คน คดีสหพันธรัฐไทยหรือข้อหาเป็นอ้างยี่สองคนแล้วก็คดีอื่นๆเจ็ดคน ซึ่งสิ่งที่ทำให้เกิดการเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวผู้ต้องขังคดีทางการเมืองครับเนื่องจากระหว่างการถูกคุมขังในเรือนจำผู้ต้องขังมักจะถูกข่มขู่คุกคามจนรู้สึกไม่ปลอดภัย จากข้อมูลมีอย่างน้อยห้าคนอย่างเช่นก้องอุกฤษ มายชัยพร บุ๊กธนายุทธจิรวัฒน์แล้วก็ขนุนศิรภพ ตอนนี้เป็นผู้ต้องขังคดีทางการเมืองในแดนหกของเรือนจำพิเศษกรุงเทพและกำลังเผชิญกับความรู้สึกไม่ปลอดภัยถูกข่มขู่และคุกคามจากผู้ต้องขังร่วมแดนเนื่องจากการแสดงออกทางการเมืองด้วยการชูสามนิ้ว แล้วดันชูตอนที่เรือนจำเขาเปิดเพลงชาติอยู่ ก็เลยเจอคนในเรือนจำในคอมเมนต์เอานะครับ ทั้งหมดเนี่ยเคยร้องเรียนต่อเรือนจำไปแล้วว่าขอย้ายไปอยู่แดนอื่นแต่เรือนจำยังไม่มีการตอบรับหรือมีมาตรการความปลอดภัยให้แก่ผู้ต้องขังทางการเมืองรวมไปถึงโรคระบาดที่เกิดขึ้นในเรือนจำและอาการโรคประจำตัวของผู้ต้องขังที่สามารถกำเริบขึ้นได้ตลอดเวลาหากไม่ได้รับการดูแลรักษาอย่างทันท่วงทีก็อาจนำไปสู่ความสูญเสียถึงชีวิต
อืม
นี่ก็เบื้องต้นนะฮะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยก็เริ่มมีการพูดถึงเรื่อง
ครับ
นิรโทษกรรม
อืม
ตอนนี้เริ่มโยงมาแล้วว่าเอ๊ะก่อนหน้านี้มีความพยายามที่จะไม่รวมคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองตอนนี้ก็มีความพยายามจะผลักดันกันอีกรอบหนึ่ง
ครับ
ว่าให้รวมมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเข้าไปในเรื่องของการนิรโทษด้วยได้หรือไม่
อืม